งานเข้าซุปเปอร์สตาร์ข่อยละพี่น้องเนาะอนาคตซุปเปอร์สตาร์ข่อยสิไปทางใดเนาะซุปตาร์เนาะเออสิเป็นซุปเปอร์สตาร์หรือสิเป็นซุปบักมี่งานนี่ใส่บอกคุณย่าบอกว่าสิเรียนกศน บัดที่เนี่ย ทางปู่บอกว่าต้องเรียนภาษา ต้องเก่งภาษาจีน ภาษาอังกฤษ สิพาโกอินเตอร์เบยพี่น้องครับ โอ้แน่นอนอีหลีครับ คุณปู่ครับพ่อใหญ่วี เพิ่นวางแผนวางอนาคต ให้นะลูกหลานชายหัวฝีหัวหนองเพิ่น เพิ่นก็บอกว่าต่อไปต้องเก่งภาษาปากีสต้องเก่งภาษาจีน ขนงคณิตต้องได้ นะ เวลาไปบวกลบคูณหารคิดเงินคิดทองมันสิได้เก่งๆวนแล้ว อ่าคุณครูกะอืมเฮ็ดหน้าเจียมเจียมขนาดเลยคุณครู อ่าคุณครูก็มีแต่คุณครูผู้สาวบ่ที่นี่ <laughs> เฮ้ยข่อยคืออยากไปเรียนนำเถอะว่า <laughs> โอ้ นะครับนะ พ่อใหญ่วีระวังอนาคตให้ซุปตาครับ ว่าจะต้องไปโกอินเตอร์ จะต้องแบบว่า ไปได้ไกล สิบ่ย่ำอยู่กับที่ วางแผนการวางแผนงานให้เบิดเรียบร้อยแล้ว อ่าฮะแม่หงแม่ฮักกะ พากันเตรียมเรียบร้อยแล้วครับ เตรียมโอนครับนะ มือนี่สั่นเลยครับมือนี่สั่นดึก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 เลยเตรียมนะครับเตรียมกดนะครับนะอ่าเตรียมกด เลขบัญชีธนาคารเตรียมกดยอดเงินครับแม่ฮักกะอ่าเพื่ออนาคตของอ่าลูกฮักเขาพุ่นแล้วนะครับนะเขาจะต้องเฮ็ดให้ดีที่สุดแต่ว่าหันกลับมาเบิ่งคลิปพี่น้อง หันกลับมาเบิ่งคลิปซุปตา นั่งคุยกันกับ อันอาจารย์คุณครู เฮ็ดหน้าเติมเสริมอยู่บัดที่นี่เฮ็ดหน้าคือยังหน้าบ่รับบุญนี่พี่น้องเอาแล้วสิเกิดหยังขึ้นเนาะ ยิ้มก็ยิ้มบ่ใครอยากออกเฮ็ดเติมเซิงอยู่บัดที่นี่อ้าวอ่ะเป็นจังไดเนาะคุณปู่ นะได้ปรึกษาไอ้ หลานไส้หัวฝีหัวหนองบ่ล่ะว่าสิเอาจังได หรือว่าจับจูดเลย อืมงานงอกแล้วพี่น้องงานงอกแล้วบัดที่นี่เอาจังไดล่ะ อยากเป็นซุปตาต้องไปเรียนโอ้ต้องไอ้ไปเรียนกศน อยากเป็นซุปตาต้องได้ขึ้นเวทีซุมื้อ บ่อยากมาอ้อยแอแยะบ่อยากมาเรียนแล้วกับอดหลับอดนอนแล้วก็ต้องไปนั่นไปนี่ เออ สุดท้ายโอ้โห ยนะครับนะ กลายเป็นว่า คุณปูนะครับพ่อใหญ่วี จับเลยครับนะเข้าโรงเรียนครับย้ายโรงเรียนนี่เป็นครั้งที่สิบสี่ครับสิมีครั้งที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดบ่อันนี้บ่ฮู้นำเด้อครับเด้อ ก็แล้วแต่ว่าเขาสิเป็นจังใดแต่ที่แน่ๆนะ ว่าคุณย่าตอบว่าจังไหนล่ะคุณย่านะบอกว่าเรียนกศนเอาก็ได้เนาะแม่ๆเนาะการที่จะเป็นซุปเปอร์สตาร์เนี่ยไม่จำเป็นต้องเรียนขนาดนั้นหรอกเราต้องขึ้นเวทีทุกวันเพื่อที่จะได้ฝึกฝนตนเองอืมบัดที่นี่นะซุปเปอร์สตาร์เนี่ยหรือสีซุปตาหรือสีซุปบักมี่ซุปบักเขือก็ว่าไป อ่าก็แล้วแต่นะแต่ที่แน่ๆเนี่ยนะครับนะข่อยว่านาซิมี โรงเรียนที่สิบห้าแน่นอน <laughs> โอ้นะอีกคนหนึ่งเขาอยากเป็นนี่เนาะอีกคนหนึ่งเขาอยากขึ้นเวทีอยากร้องเพลง พ่อใหญ่วีนี่เจ้าปรึกษาเด็กน้อยบ่นี่ <laughs> เจ้าได้ถามเด็กน้อยว่าเด็กน้อยมันอยากเรียนบ่ เออเด็กน้อยมันอยากเรียนบ่เด็กน้อยมันอยากขึ้นเวทีอยากหาเงินอยากร้องรำทำเพลง อยากที่แบบว่าโชว์ความสามารถ เออหรือว่าอยู่น้ำกันแล้วประมาณ จักอาทิตย์นี่สองอาทิตย์เนาะอยู่น้ำกันแล้วประมาณสองอาทิตย์เริ่มฮู้แล้วว่าโอ้บ่ไหวเด้ต้องให้มันเรียนหนังสือเด้แบบนี้แม่นบ่ เออหรือว่าจังไดอันนี้เขาก็บ่สามารถฮู้นำนะครับนะแต่ที่แน่ๆเนี่ยอนาคตเพิ่นเนี่ยเพิ่นวางแผนไว้แล้วนะพ่อใหญ่วีเราวางแผนไว้ให้ อ่าหลานชายหัวฝีหัวน้องเพิ่นแล้วว่าต้อง นะต้องเป็นต้องโกอินเตอร์เท่านั้น ต้องเป็นแบบซุปเปอร์สตาร์ที่โกอินเตอร์สิบ่มาอ้อยไอ้แงะอยู่ในประเทศไทยแล้วนะภาษาจีนนี่ต้องเป๊ะๆเพราะว่าเข้าข้องนาเนี่ยโอ้ นะสุดยอดเข้าข้องนานี่ออกไปทางแบบว่าเล่นหนังจีนนะหรือว่าจะไปเป็นแบบนักร้องทางประเทศจีนแบบนั้นนะมาเพิ่นก็เลยวางแผนไว้วางโครงการไว้นะวางแผนงานไว้นะครับนะ คุณแม่แม่ทั้งหลายเนี่ยนะก็พากันแล้วโอ้นะเงินในกระเป๋านี่ฮ้อนวูบวาบวูบวาบแล้วอยากออกอยากออกเงินในบัญชีอยากออกแล้วนะแม่ฮักทั้งหลายเลย เอาก็แล้วแต่ละครับนะแต่ที่แน่ๆเนี่ย ผมเบิ่งแล้วนี่นะ ขอยญาติได้กลับไปเรียนกศนอีกอยู่พี่น้อง เออญาติได้กลับไปเรียนกศนอีกอยู่ เออแทนที่เจ้าเสียให้อันนี้ก่อนเทศเทศเทศอยู่ในวงก่อนจัก ปีหนึ่งพะยายวี แล้วก็เบิ่งว่าเด็กน้อยมีความรับผิดชอบในตนเองส่ำใด แม่นบ่ครับ เออว่าเด็กน้อยมันตื่นเช้าได้บ่ขยันไปเรียนบ่หรือว่าจังใด เออแบบนี้นี่นะคันเด็กน้อยไปแล้วเด็กน้อยมันบ่ไหวตื่นบ่ทันจังสั้นจังซี่นี่ว้ายเสียเด้เสียเจ้าของเด้ อ่ะก็สร้างเพิ่นเถอะเพิ่นวางแผนงานไว้แล้วเพื่อ ซุปเปอร์สตาร์นะกะว่าเซ็นสัญญานี่อีกประมาณจัก เท่าใดอีกประมาณห้าปีนี่ก็เป็นบ่าวแล้วนะตอนนี้ก็สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดอ่ะสิบเจ็ดนี่กับ อันนี้แล้วก็ แบบว่าหูจักความแล้วนะก็สามารถสิโกอินเตอร์ได้แล้วเพิ่นวางไว้นะนะสิบสี่ สิบห้า สิบหกนะสิบเจ็ดแต่จบมสามจังซี่นะเออเอ้า ก็บ่ได้ว่ากันดอกแต่ที่แน่ๆนะ ข่อยก็ บอกได้คำเดียวว่า หนทางนี่อีกยาวไกล และหนทางนี่ข่อยบอกได้เลยว่า มีการเปลี่ยนแปลงอีกแน่นอนนะครับนะบ่แม่นติ๊กกิโลเด้รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง รักมันอยู่อย่างนี้ อยู่อย่างนี้อ้ออ้อ อ้ายนะเฮ็ดหยังบ่ปรึกษากันระวังเด้อระวังทั่วไปลงเด้อเออพ่อใหญ่วี เออระวังทั่วไปลงเด้อนะเฮ็ดหยังบ่ได้ไปปรึกษาแม่แม่ไปปรึกษาแม่แม่บ้านฮักไป ปรึกษาคุณย่าไป ปรึกษาคุณพ่อไป อ่าระวังทั่ว ไอ้ ระวังทั่วแบบว่ามาแบบบ่ฮู้ ฟ้าฮู้บอกเด้อบึมบัมบรึมบึมบัมมาเด้อ เออเอาก็แล้วแต่เจ้าละวะอ่าผู้ที่อยู่ในการปกครองของเจ้ามาเจ้าเสียจังไดมันก็เป็นสิทธิ์ของเจ้าแม่นบ่เพราะว่าเซ็นสัญญากันสิบปีแล้วเด้เมื่อเซ็นสัญญากันสิบปีแล้วก็ต้องจังไดล่ะเขาเอิ้นว่าก็ต้องอยู่ในอานัตเป็นการปกครองโน่นนั่นนี่แม่นบ่ครับพี่น้อง เออเขาต้องมีหน้าที่ดูแลอนาคตของศิลปินเพิ่น นะนะแต่ว่างานเขาตีคนงานเขาคือผู้ใด ก็น้องแล้วนะครับนะ น้องข้อต่อกับคุณย่านะครับคุณพ่อนะครับนะ เออเงินมาไล่ ของน้องก็บ่ได้โอนเข้าบัญชีคุณย่าเด้บ่ได้โอนเข้าบัญชีอันนี้เด้ต้องโอนเข้าบัญชีอ่า พ่อใหญ่วีกับน้องบัดนี้เนี่ย นะคุณพ่อก็เดือดร้อนแล้วบัดนี้ออกมาจมปูดปูดปิดปิดน้ำซ้ำต้อง อันนี้อีกต้องมาเรียนหนังสืออีก อ่าผู้ใดล่ะเป็นคนเฝ้าบัดนี้เนี่ยสิบ่แม่นคุณย่าบ่หรือว่าผู้ใดสิมาเฝ้าบัดนี้เนี่ยหนาวคันบ่มีคนมาปลุกน่ะเที่ยงก็บ่ตื่นเด้อสิบอกให้ <laughs> ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูเปิดออกดู เออคอปเตอร์เอ้ยคอปเตอร์เอ้ยตื่นละลูกนะเที่ยงแล้วสิบ่ว่าบ่ไปโรงเรียนบ่โอ้ผมเมื่อยครับ ผมบ่ไหวครับอยากนอนมึงคือบ่มีไผปลุกหลาครับสิว่าอีกละยากอีกเด้อบัดนี้แม่นบ่ มันสิมีคำสารพัดคำที่สิออกมา หลาบ่ไหวครับหลาง่วงบ่มีไผปลุกหลาแหมบ่มีคนมาปลุกหลาเลยงานงอกละบัดนี้น่ะแม่ฮักก็สิเว้าเด้อบัดนี้เนี่ยอ่าเจ้าเอาเด็กน้อยไปเรียนเป็นหยังเจ้าบ่เจ้าบ่ไปปลุกเด็กน้อยโน่นนั่นนี่อีกโอ้ย บ่อยากพากว่าสิมีหยังเกิดขึ้นต่อไปเนี่ย <laughs> เดี๋ยวว่าคุณครูเนี่ย คุณครูบอกไปเลยนะคุณครูนะ คุณครูก็ได้แค่ยิ้มมาละนะครับนะบอกคุณครูไว้ก่อนฝากกันเด้อคุณครูเด้อนะคุณครูคนสวยนางตะมูติมีตะเอะแต่แอะอยู่น่ะนะนะสองคนทั้งนี้ดอกว่าสามคนจริงๆมีสามคนทั้งซ้ายมือทั้งขวามือนี่ครับพี่น้อง เออแล้วก็มีอ่าคุณครูอ่าน่าจะเป็นครูใหญ่นะครับหรือผอนี่แหละ ว้ายสำคัญเด้บ่สำคัญจังไดเนาะบ่สำคัญสิลงมารับบ่เบิ่งสีหน้าแน่เนี่ยเฮ็ดตึงเซิงอยู่เนี่ย สีหน้าบ่รับบุญเลยงานเนี่ย <laughs> เออฉันมาทำอะไรที่นี่นะบัดนี้เดี๋ยวโอ้ยรับแต่เหลียโตนเนาะเนาะเนาะ ก็เลยกลายสิเป็นแบบว่า อันเป็นซุปตาก็ไปบ่ฮอด สิเรียนจบก็จักสิเรียนจบบ่จบนะจักสิเป็นจังไดอนาคตบัดนี้นะ เออเกือบตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปบ่ถึงจังซี่หรือเปล่านะ วางแผนกันดีๆเด้อ เออวางแผนกันดีๆนะบ่จังซั่นล่ะมุนอีปุ้ยเด้ บ่ได้ดูถูกบ่ได้ดูหมิ่นนะเพียงแต่ว่าที่เห็นเห็นมานี่มันบ่แม่นอย่างที่พวกเจ้าคิดนะเออ สิบอกไว้ให้ เอาก็แล้วแต่ละว่าชีวิตของเขาชีวิตของไอ้ เออเด็กน้อยอยู่ในการปกครองของเพิ่นเพิ่นก็ต้องอยากต้องการดูแลมันดีที่สุดแม่นบ่ล่ะ แต่ว่า ข่อยบ่อยากคิดนะข่อยบ่อยากคิดสุดท้ายสิเป็นจังใดสุดท้ายสิกลับไปอรนออยู่นำตลาดอีกบ่หรือว่าจังใดหรือว่าสิเป็นแบบขึ้นเวทีแล้วโอ้ยกรีดกรีดกรีดเป็นซุปตาคนกรีดโอ้ยคอตอมาแล้วคอตอมาแล้วเชิญพบกับศิลปินจังซี่นะคอตอคนกรีดกรีดบ่หรือสิไปอีกแบบนึงนะ เด็กน้อยนะก็อย่าสิไปยัดเยียดเอียงเข้าไปคักหลายเด้อนะบางเทื่อเด็กน้อยมันมันบ่อยากเฮ็ด มันก็สิมาแลแถแถดเด้ แม่นบ่ครับเออนะฝากไว้ให้คิดนะอนาคตอนาคตซุปตาสิไปทางไหนเนาะพี่น้องเนาะเอาสู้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 